ครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาน่าจะ 2 สัปดาห์กว่าแล้วล่ะครับ คือต้องบอกว่าช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ ก็ยังเฮ็ดคลิปคือเก่านี่แหละครับ บ่ได้ปะถิ่มพี่น้องไปไสแล้วครับ ก็คือพี่น้อง ผมจะเว้าเรื่องหมูหันนะครับ เป็นหมูหันที่ตลาดที่เฮาไปขายนี่แหละครับ เป็นหมูหันที่เฮาไปขาย ขายหมู ว่าไง ขายหมูคือจั่งลงคลิปนะครับ ไปขายหมูอยู่ด่านซ้าย แล้วทีเนี้ยผมก็เอาหมูไปส่งร้านหมูหันพร้อมจังซี่นะครับ ก็เลยมีโอกาสผมก็เลยเอาหมูหันที่ เอาหมูที่ผมเอาไปอะ รุ่น 3 โลครึ่ง น่าจะไล่ๆ น่าจะน้อยกว่านี้จักหน่อยครับ ก็คือ 3 โลครึ่ง ตีไว้ประมาณ 3 โลครึ่งนะครับ เอาไปให้ร้านหมูหันเฮ็ด ตอนหมูราคาลงเสีย ผมบ่ได้ขายนะครับ บ่ได้ขายตัวละ 450 500 จังซี่นะครับ ผมยังบ่เคยได้ขายเลยนะครับ ผมมีแต่ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับผม ครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาน่าจะ 2 สัปดาห์กว่าแล้วล่ะครับ คือต้องบอกเบื้องต้นก็คือ บอกง่ายก็ติดงานแหละครับ ติดงานหลักพร้อมแล้วก็เก็บข้อมูล เก็บข้อมูลที่จะบอกกับพี่น้องในมื้อนี้แหละครับผม เพราะว่าผมอยากเก็บข้อมูล เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ฮู้ แล้วก็ลงรายละเอียดได้จริงครับผม จะบ่ได้เว้าไปลอยๆ นะครับผม ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังคลิปนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเลยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ ก็ยังเฮ็ดคลิปคือเก่านี่แหละครับ บ่ได้ปะถิ่มพี่น้องไปไสแล้วครับ ก็คือพี่น้องที่เฮ็ด ที่เลี้ยงหมูป่า เลี้ยงหมูที่ส่งตลาดหมูหันนี่แหละครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเพิ่มช่องทางการขายให้หลายๆ ครับ ก็คือผมจะเอาช่องทางที่ผมได้ขาย หรือว่าในรูปแบบการขายของผม เอามาแบ่งปันพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาไปปรับใช้ จะผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จหรือบ่สำเร็จก็อยู่ขึ้นที่กับพี่น้องนี่แหละครับผม แต่ว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเพื่อเผยแพร่ให้พี่น้องได้เห็นได้ฮู้นะครับผมว่าหมูป่าเฮาขายในรูปแบบใด จะไปในรูปแบบทิศทางใดจังซี่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งแล้วก็เว้าไปพร้อมนะครับ เพื่อจะบ่ได้น่าเบื่อคือเก่าครับ สไตล์ผมก็สิประมาณนี้ ก็คือที่บ่ได้ลงคลิปเนาะ บอกง่ายก็ติดงานหลักพร้อมแล้วก็เก็บข้อมูล ก็คือเบื้องต้นอะ ในคลิปมื้อนี้คือ ผมจะเว้าเรื่องหมูหันนะครับ เป็นหมูหันที่ ตลาดที่เฮาไปขายนี่แหละครับ เป็นหมูหันที่เฮาไปขายนี่ก็คือเฮาขายรุ่น 3 โล 5 โล 7 โล 10 โลจังซี้ครับ เฮารู้ จุดประเด็นหลักๆ คือ ผมอยากฮู้ครับ ก็คือผมอยากฮู้ว่า 3 โลครึ่งเนี่ย เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง เบิ่งในคอก ในคอกนำแม่เขาเนี่ยก็คือตัวน้อยๆ หนึ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ อันนี้คือเป็นหมูแคระนะครับ หมูแคระผสมหมูป่า ประมาณนี้ 3 โลครึ่ง แต่ว่าอันนี้น่าจะ 4 รุ่นนี้น่าจะ 5 โลได้แล้วล่ะครับ คิดว่าน่าจะ 5 โลได้แล้ว ก็คือผมจะบอกว่ารุ่น 3 โลครึ่ง พ่อค้าเพิ่นเอาไปอีหยัง 3 โลครึ่งเพิ่นเอาไปอีหยัง ก็คือ 3 โลครึ่งเนี่ยเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดหันนี่แหละครับ คือที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ จุดเริ่มต้น เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเท้าความไปพร้อมนะครับว่า 3 โลครึ่งนี่เอาไปหันได้บ่จังซี้นะครับ พอดีผมมีโอกาสนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปขายหมู ว่าไง ขายหมูคือจั่งลงคลิปนะครับ ไปขายหมูอยู่ด่านซ้าย แล้วทีเนี้ยผมก็เอาหมูไปส่งร้านหมูหันพร้อมจังซี้นะครับ ก็เลยมีโอกาส ผมก็เลยเอาหมูหันที่ เอาหมูที่ผมเอาไปอะ รุ่น 3 โลครึ่ง น่าจะไล่ๆ น่าจะน้อยกว่านี้จักหน่อยครับ ก็คือ 3 โลครึ่ง ตีไว้ประมาณ 3 โลครึ่งนะครับ เอาไปให้ร้านหมูหันเฮ็ด อันนั้นคือจุดประกายผมเลยนะครับว่า หมูหัน 3 โลครึ่งมันสิเป็นไปได้บ่จังซี้แหมครับ เพราะว่าพ่อค้าเพิ่นรับซื้อตั้งแต่ 3 โลครึ่งขึ้นไป ผมก็เลยเอาไซส์ประมาณ 3 โลครึ่งมาให้ร้านหมูหันเฮ็ดเบิ่ง ปรากฏว่าไซส์ 3 โลครึ่งที่เฮาเห็นจังซี้ ในตามในคลิปประมาณเนี่ยนะครับ เวลาเฮาแผ่ออก ชำแหละออกเนี่ยครับ ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ แล้วก็บ่ได้น้อยอย่างที่คิดนะครับ ร้านหมูหันยังบอกเลยว่าไซส์เนี่ย ราคาจะบ่ได้นี่แล้ว แล้วอีกอย่างผมจะบอกคือ ที่ผมตอนหมูราคาลงเสีย ผมบ่ได้ขายนะครับ บ่ได้ขายตัวละ 450 500 จังซี้นะครับ ผมยังบ่เคยได้ขายเลยนะครับ ผมมีแต่ 800 ขึ้นไปครับ ผมก็เว้าตามความจริงไปเลย ก็คือถ้าต่ำกว่า 600 มา หา 600 700 ผมยังบ่เคยเจอนะครับ ยังบ่เคยเจอ ก็คือผมขายในรูปแบบแปรรูปไปแล้วจังซี้นะครับ ก็เกิดเขามาต่อครับ ก็คือหลังจากเอาไปให้ร้านหมูหันนะ หมูหันเฮ็ด ผมก็ลอง อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นศึกษาเลยนะครับ คือผมเอา 3 โลครึ่งไปหัน พอไปหันแล้ว พอเอามากินเบิ่งก็รู้สึกว่า เออ หมูหันเนี่ย หมูป่าเฮาเนี่ย หมูป่าเฮาเนี่ยบ่แม่นว่าจะไขมันหลาย คือจั่งผมลงคลิปที่ว่าชำแหละไปอะครับ ที่ผมลงคลิปชำแหละไปที่บอกว่า หมูหัน หมูหันบ่ได้มีไขมันหลายเอ้ยหมูป่าเฮาบ่ได้มีไขมันหลายคือหมูเนื้อหมูขาวนี่ครับ กับปรากฏว่าก็คือกันเนี่ยแหละครับปรากฏว่าคือกันเพราะว่า เนื้อของหมูป่าลูกหมูป่าเฮาเนี่ยกับลักษณะคือกันเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปที่ผมกำลังหันมาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าลักษณะ หนังลักษณะอิหยังก็คือกันครับที่ผมลงคลิปตอนชำแหละไว้เลยครับคืออันนี้จะมาในรูปแบบ หันครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นผมก็เลย ปรับเปลี่ยนแล้วก็เริ่มต้นจากจุดนั้นแหละครับเริ่มต้นจากจุดที่ว่า เอาหมู3 โลครึ่งมาเฮ็ดเนาะผมก็เลยก็ร้อย <laughs> บอกไง ผมก็ร้อยลอกแบบ ไม่หันนำเพิ่นมา แล้วก็รูปแบบเตาหันมา ร้อยลอกแบบว่าไง ลักจำครับว่าให้ลักจำมาเฮ็ดลักจำมาเฮ็ด ก็คือเริ่มต้นเลย
หนังบางๆกรอบๆนะครับ
บ่แม่นว่าเห็นแล้วก็มาเฮ็ดปุ๊บนะครับผมก็เก็บข้อมูลในหลายหลายด้านนะครับก็ค่อย บ่ ง่ายๆก็ค่อยเฮ็ดค่อยศึกษามาเรื่อยครับก็คือเริ่มต้นจากไปเบิ่งเอาให้ร้านหมูหันไปเบิ่งไปให้หันเบิ่ง แล้วก็มาศึกษาเรื่องไม้หันเตาหันหยังจังซี่แหละครับ แล้วทีเนี้ย
นะครับกรอบน้ำใดครับ
ที่ผมเงียบๆไปเนี่ยคือผมเริ่มหัดเฮ็ด หมูหัน ตัวแรก
ความแห้
ประสบผลสำเร็จบ่ผมกล้าบอกเลยได้เลยว่าหนังเหนียวครับหนังเหนียว ก็ต้องย้อนกลับไปเบิ่งว่า ใน YouTube เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับในการ ร้านหมูหันเนี่ยก็ลองไปศึกษาให้ละเอียดว่าเพิ่นใช้รูปแบบใดรูปแบบใดจังซี่ไหมครับผมก็เอามาปรับใส่ ในนำรูปแบบอยู่การหันของผมจังซี่ครับ อันนี้คือเป็นการเก็บข้อมูลเลย แล้วไส้ที่ผมขายล่ะ3 โลครึ่ง4 โล5 โลไปผมขายได้ตัวละจักบาท ถ้าเฮาไปขายหันในรูปแบบพ่อค้านะครับอันนั้นคือได้เงินก้อนก็จริงอยู่ครับแต่ว่าคือราคาที่เขาขายอะครับพี่น้อง บางเทื่อมันบ่ได้ตาม ที่เขาต้องการนะครับบางเทื่อเขาอยากได้500 600จังซี่แต่ว่าพอพ่อค้ามาซื้อจริงก็ได้อยู่ประมาณ400 500 450จังซี่ครับบางเทื่อ มันบ่ตรงแล้วก็มันบ่สัมพันธ์กับ ค่าห้ำค่าหัวอาหารที่เขาเสียไปนี่ครับ ผมก็เลยเอาข้อมูลตัวนี้มาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับว่าที่ผมขายเนี่ย3 โลครึ่งเนี่ย3 โลครึ่งผมออกไปหันผมได้ราคา 1,100 1,200 1,300ไปจังซี่นะครับก็ตามขนาดตามไซส์นะครับจนถึง1,500ผมก็เริ่มขายถ้าเป็นหมูหันนะครับถ้าเป็นหมูหันผมก็จะเริ่มขายในราคา1,200ถึง1,500นะครับพร้อมหันราคาพร้อมกินเลย แต่ที่เนี้ยแล้วลูกค้าจะมีหลายรูปแบบนะครับลูกค้าจะมีหลายรูปแบบที่ผมศึกษาแล้วก็ผมศึกษาจากลูกค้าที่มาซื้อนำผมนะครับผมศึกษาจากส่วนนี้ไปก็คือหนึ่งเลยถ้าพี่น้องถ้าลูกค้าอยากได้ตัวเป็นๆไป ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวเป็นไปก็เริ่มต้นจากตัวละ800ครับ บางคน บางเจ้านะครับบ่กล้าซื้อหมูไปแล้ว หรือว่าจั่งซี้ เพิ่นอยากให้เฮาชำแหละให้จั่งซี้ครับ เพิ่นบ่กล้า เว้าง่ายเพิ่นบ่กล้าเฮ็ด บ่กล้าฆ่า ก็คือบางเทื่อก็หลุดจองไป คือว่าบ่มีคนเฮ็ดดอกครับ บ่ได้เอาดอก ก็เลยเป็นการเสียโอกาสตัวนี้ไปครับ ผมก็เลยว่า ผมจะชำแหละอาทิตย์ละสามตัว ผมจะชำแหละอาทิตย์ละสามตัว คือผมจะให้เป็นคนที่ชำแหละประจำคอกผมนี่แหละครับ เพิ่นก็มารับอยู่คอก เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่คอกผม เพิ่นก็รับตัวละ 100 เนาะ เฮาก็บวกเพิ่มนะครับ สมมุติตัวนี้ 800 สมมุตินะครับ ตัวนี้ 800 เพราะถ้าลูกค้าจะมาซื้อ เอาแบบชำแหละให้พร้อมจั่งซี้ครับ ผมก็คิดบวกเพิ่มไป 100 200 จั่งซี้ครับ แต่ว่าหมูอ่ะผมฟรีซไว้แล้ว ผมจะสต็อกไว้อาทิตย์ละ 3 ถึง 5 โตนะครับ เพราะว่าส่วนมากออเดอร์ผมจะมาเสาร์อาทิตย์ คืออย่างล่าสุดเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย ผมได้ขายไปสี่โต เพราะว่ามันถืกช่วงกลางเดือน แล้วก็ถืกมื้อเลขออกพอดีจั่งซี้แหมครับ ก็เลยถือโอกาสตัวนี้ไปพร้อม แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่อยู่ในหมู่บ้านผม แล้วก็ในกลุ่มผู้กินนะครับ แถวบ้านผม เพราะว่าอยู่บ้านผมร้านหมูหันบ่มี ถือเป็นโอกาสดี ผมได้ใช้ตัวบริการตัวนี้ก่อน คือเฮ็ดก่อนได้เปรียบอะครับพี่น้อง ผมกล้าบอกเลยว่าเฮาเฮ็ดก่อนเฮาได้เปรียบอยู่แล้ว มาต่อนะครับ คือถ้าเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นหมูเป็นๆ จั่งซี้ก็คือราคาเบื้องต้น อันนี้คือขออนุญาตเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เบื้องต้น ถ้าเป็นต้นเป็นซี่ก็เริ่มต้น 800 ครับ ถ้าให้ชำแหละให้ก็เพิ่มอีก 200 คือบวกเพิ่มค่าชำแหละค่าหยังไปครับ ถ้าให้หั่นอีกก็เพิ่มมาอีก 300 ครับ พี่น้องก็ไล่เบิ่งว่าสิเป็นราคาตัวเท่าใด จาก 800 เป็นการเพิ่มมูลค่าในหมูนะครับ เพิ่มมูลค่าในลูกหมูให้เฮา อันนี้อาจจะบ่ได้หลาย อาจจะบ่ได้จำนวนหลายโต แต่ว่าเป็นการเพิ่มรายได้นะครับ เป็นการเพิ่มรายได้จากลูกหมูที่เฮามีครับ เพราะว่าต้นทุนเฮาก็คือมีลูกหมูอยู่แล้วแม่นพี่น้อง เฮาบ่ได้ซื้อ แต่ว่าถ้าเป็นร้านหมูหันทั่วไปล่ะ ถ้าเฮาบ่มีล่ะอยากเฮ็ดหมูหันจั่งซี้ ต้นทุนในการซื้อลูกหมูอย่างน้อยก็ 700-800 ขึ้นไปอยู่แล้ว แต่ว่าหมูที่เฮามีเนี่ย มันต้นทุนมันแทบสิบ่หลายครับ ตีง่ายๆ บ่เกิน 300 แล้วครับ เพราะว่าหยัง คือในการเลี้ยงอะ เฮาซื้ออาหารถุงหนึ่งมา เฮาก็บ่ได้ให้ตัวเดียว เฮาให้จำนวนหลายตัวครับ ก็เฉลี่ยกันไปครับ แล้วก็พอเฮามาหั่นเนาะ พอเฮามาหั่น เฮาก็ตัดต้นทุนจากค่าซื้อหมูไปอะครับ แต่ว่าถ้าเฮาชำแหละเองได้อะครับ อันนี้คือว่าไง เฮาจะบ่มีรายจ่ายเลย เฮาจะบ่มีรายจ่ายเลย เฮามีแต่ได้รายรับ ถ้าพี่น้องจะดราม่าว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมจะเว้าที่ผม เอาข้อมูลจริงมาเว้านะครับ <coughs> เพราะว่าผมก็เอาจากประสบการณ์ที่ผมได้พ้อได้เฮ็ด แล้วก็เอามาเว้านะครับ บางทีข้อมูลอาจจะบ่ตรงกันก็ว่าได้ครับ ก็คือเบื้องต้นผมจะเฮ็ดชำแหละไว้ พอออเดอร์สั่งก็ก่อนล่วงหน้า 1 ถึง 2 วัน ก็ระบุเวลารับอันหมูหันจังซี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่าบ่เสียโอกาสแล้วก็บ่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่ามันได้อยู่แล้ว ถึงพี่น้องจะบ่ได้ สิคิดว่าบ่ได้ขายบ่ได้หยังไง เฮาฟิตไว้จั่งใดคนก็มาซื้อครับ ลองโพสต์ขายตามโลกออนไลน์เบิ่งครับ ตามโลกออนไลน์เบิ่งว่าเขาซื้อในรูปแบบใด ขายในรูปแบบใด เฮาจะขาย เฮาจะโปรโมทจั่งใดว่าเฮามีหมูป่า แล้วก็เฮาขายในรูปแบบการหัน การชำแหละเนื้อจั่งซี้ครับ ผมว่ามันบ่ยากเกินความจำเป็นครับ บ่ยากเกิน เพราะว่าเฮาอยู่กับส่วนนี้อยู่แล้ว เฮาต้องสวมบทพ่อค้าแม่ค้าครับ บางคนอาจจะว่า โอ้ เฒ่าแล้ว เฮ็ดบ่ได้ดอกจั่งซี้ เพราะว่าการพัฒนาเจ้าของเนี่ยดีที่สุดครับ ผมแนะนำเลย เพราะว่าต้นทุนเฮาอะมีอยู่แล้ว บ่ต้องไปตัดโอกาสเจ้าของว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง เฮ็ดได้ ผมกล้าเว้าได้เลย เฮ็ดได้ทุกคน ขอแค่เฮาศึกษา เฮาเพิ่มมูลค่าตัวนี้ได้ แล้วพี่น้องจะมีความสุขครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ผมกล้าเว้าได้เลย ผมรับเงินมาก็หลัก 5 ถึง 6,000 นั่นแหละครับ หลัก 5 ถึง 6,000 เพราะว่าผมขายไปตัวละ 1,500 ก็คือใส่ประมาณ 6 ถึง 7 โลครับ ก็เฮาก็เบิ่งตามขนาดตามไซส์ เฮาก็เฉลี่ยเอาว่าโตประมาณนี้ เฮาขายในราคาใด บางเทื่อลูกค้า ส่วนมากนะครับ ส่วนมากลูกค้าที่เขามาซื้อนำเฮาเนี่ย ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวละ 1,500 อยากได้ตัวละ 1,200 ตัวละ 1,500 จั่งซี้ครับ บางเทื่อเฮาอาจจะมีใส่บ่ถึง 1,500 บอกมี 1,200 1,300 จั่งซี้ ลูกค้าเออ ถืกกว่าที่เพิ่นตั้งงบไว้จั่งซี้ครับ เพิ่นก็โอเค ก็ดีไปจั่งซี้ครับ เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อมาน่ะ ที่มาซื้อนะครับ เพิ่นจะตั้งงบไว้บ่เกิน 1,500 ต่อโตนะครับ ซื้อหมู ซื้อลูกหมูไปเฮ็ดนะครับ แฮ่งในราคา 1,500 แล้วซื้อไปแล้วกินได้เลย อันนี้แฮ่งตรงคอนเซปต์ลูกค้าเลยว่าซื้อไปแล้วได้กินเลย แล้วก็เฮานัดเวลาไปก็คืออันนี้คือสมบูรณ์แบบเลยครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งฮอดตอนนี้แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจเฟซบุ๊กหมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับ เพจเฟซบุ๊กตัวนั้นก็จะเป็นในรูปแบบหลากหลายนะครับ ผมจะลงรูปแบบหลากหลายก็คือการซื้อ การขาย การส่ง การหัน การอิหยัง ผมก็จะลงในทางนั้นซะหลายกว่านะครับ เพราะว่าช่องทางนั้นก็เป็นช่องทางที่ผมคุยกับลูกค้าอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องอยากคุย อยากปรึกษาอิหยังก็ได้ครับผม แต่ว่าเรื่องป่วยเรื่องหยังผมยังบ่พ้อ ผมก็เลยยังบ่ได้เว้านะครับ ผมต้องพ้อ ผมต้องพ้อก่อน แล้วก็ผมแก้ปัญหาตัวนั้นได้ก่อน ผมถึงจะมาเว้าให้พี่น้องฟัง แล้วก็พี่น้องจะได้ข้อมูลจริงไปปรับแก้ไปปรับใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจากทฤษฎี อิงจากทฤษฎีหลายก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าผมอยากเอาประสบการณ์มาเว้า เพื่อจะได้ปรับใช้ให้ถูกวิธีครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้พี่น้องสนใจอีหลี เดี๋ยวผมจะลงเป็นตัวอย่างเตาหันที่ผมประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวขอเบิ่งคลิปนี้ก่อนว่าการตอบรับเป็นแบบใด ก็สิได้เฮ็ดต่อไป เพราะว่าการเพิ่มช่องทางในส่วนเนี่ย ผมว่าดีนะครับ ผมแนะนำ เพราะว่าต้นทุนจั่งใดต้นทุนเฮาก็มีอยู่แล้ว แม่นเฮาเฮ็ดเตาขึ้น แม่นเฮาบ่ได้ขาย เฮาก็บ่ได้ขาดทุนครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีหน้าร้าน อย่างผมเนี่ย ผมบ่มีร้านค้า ผมเปิดรับออเดอร์แค่เสาร์อาทิตย์ หรือว่าเปิดวันปกติทั่วไปก็ได้ ขอแค่ลูกค้าสั่งผมว่าอยากได้เวลาใดแค่นั้นนะครับ ผมก็ให้คนอยู่บ้านหั่นให้ก็ได้ ผมก็แค่เปิดรับออเดอร์แล้วก็สั่งไว้ แล้วก็บ่ต้องย้านเจ๊งครับ หมูเฮาเองครับ เจ๊งก็คือพ่อค้ามาซื้อราคาต่ำนี่แหละครับ อันนี้คือเจ๊งของแท้เลย แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่เพิ่มช่องทางการขาย ผมบอกได้เลยว่าโอกาสรอดหน่อยครับผม ผมก็เลยแนะนำว่าแปรรูปขายในหลายๆ ช่องทางครับ ดีที่สุดครับ บ่ต้องไปยึดหลักทางเดียวพี่น้อง ถ้ายึดหลักในทางเดียวก็โอกาสรอดแทบจะน้อยครับ นี่แหละครับผม ฮอดตอนนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ พี่น้องที่กำลังท้อแท้นะครับ ท้อแท้ว่าจะไปต่อหรือพอส่ำนี้ หรือว่าคันยังใจมักอีหลีเนี่ย ลองเอาที่ผมบอกนะครับ เอาไปปรับใช้เบิ่ง เพราะว่าทางรอดก็คือทางนี้อีหลีครับ แล้วก็ราคาที่เขาขายไปอะ ต่างกันหลายนะครับ ต่างกันหลาย ถ้าพี่น้องที่ขายในรูปแบบส่ำเนี่ย 400 ตามในคลิปเนี่ย 450 500 จังซี้ ถ้าเฮาไปหันขายเนี่ย เฮาได้ตัวละ 1,000 2,000 5,000 จังซี้ครับ พี่น้องก็ลองไปคิดเบิ่งว่ามันโอเคบ่ เฮาลงทุนแค่ชำแหละ คันเฮาบ่กล้าเฮ็ดก็ให้คนมาเฮ็ดให้ แล้วก็เฮาซื้อเครื่องหมักมา ลงทุนเฮ็ดเตาย่างอีกจักหน่อยจังซี้ครับ ผมว่าเฮ็ดได้ ผมว่าผมเชื่อเลยว่าพี่น้องที่เบิ่งช่องผมเนี่ย สามารถเฮ็ดได้แน่นอน บ่ได้ยากครับ บ่ได้ยาก ถ้าสูตรตัวใดที่ยังบ่กล้าเฮ็ด ยังบ่ลงโตก็สอบถามผมก็ได้ ย่างไปแล้วหนังบ่กรอบ <laughs> ย่างไปแล้วบ่แซ่บ น้ำจิ้มบ่แซ่บ อิหยังจังซี้ครับ ว่าไงผมก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บหรอกครับ แต่บางเทื่อ YouTube ก็สอนเฮาได้หลายครับ YouTube ก็สอนเฮาได้หลาย บ่ต้องไปย้านว่าเฮ็ดบ่ได้ครับ เฮ็ดได้แน่นอน สุดท้ายนี่แหละครับผม สุดท้ายนี่แหละครับ เว้ามาหลายใหญ่ห้างแล้ว ฝากพี่น้องเลยนะครับผม กดไลค์กดติดตามช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับเพจ Facebook นะครับ หมูป่าท่งนาฟาร์ม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ